สวัสดีค่ะพี่น้อง ได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำค่ำเลยนะพี่น้อง เพราะว่าอ้อยต้องไปเก็บร้านซอยน้องสาว เพราะว่าเก็บร้านเก็บร้านขายของค่ำค่ะ เก็บอยู่ปากซอยอาอ้อยก็สิมาเฮ็ดกับข้าวให้ลูกให้หลานกินค่ะพี่น้อง ไปเอามาเฮ็ดนำกันนะคะ กินข้าวแลงกับอาอ้อยค่ะพี่น้อง ข้าวแลงนะคะ อาอ้อยเฮ็ด เต้าหู้จักรพรรดิ เอิ่นเอิ่นให้มันดูหรูหรามาเฮาค่ะพี่น้อง เพราะว่า อาอ้อยเคยเฮ็ดให้หลานกินแต่ตอนเขาน้อยๆ ที่มีหมูสับ กินมื้อบ้านนะคะ แล้วก็จะมีผัก ผักรวม ทุกอย่างค่ะ แล้วก็จะมีอาอ้อยผัดเต้าหู้ไว้แล้วแล้วเราก็จะเอาลงใส่ให้หลาน แล้วก็จะมีไข่สามฟอง บ่ใหญ่บ่น้อยเกินไป อาอ้อยก็จะเอา หมูลงนะคะ บ่ได้ถ่ายคลิปด่วนพี่น้องขากล้องก็เป็นฝืดนะคะ ขากล้องนี่ฝืดเลย เขาก็จะใส่รสดีนะคะ บ่ได้ ขากล้องนี่ บ่ได้ใส่งานโดน สนิมมันจับค่ะพี่น้อง <coughs> มันแข็ง เฮ็ดกินง่ายๆแบบเนี้ย เฮ็ดซ้ำหนึ่งกับตักเขาคนละจานค่ะพี่น้องบ้าน บ้านอาอ้อยนะคะเป็นอาหารหม้อเดียวกินหมดบ้าน หม้อเดียวกินหมดบ้าน เพราะหมูมันสุก ถ้าสุกแล้วมันแข็งค่ะพี่น้องเอาไว้ก็จะเอา ผักลง ผักนี่ก็จะมีเห็ด อันนี้ก็สุขภาพค่ะ เอาไว้เฮ็ดให้ร้านกินแต่น้อยๆอันนี้เอาไว้เฮ็ดดูอยู่ในคลิปเก่าๆที่อาอ้อยถ่ายนะคะ เฮ็ดให้ร้านกิน มีข้าวโพดอ่อนมีบะเขือเทศมีหอมหัวใหญ่ แล้วก็มี อ่า ข้าวโพดอ่อน ที่จริงมันสิมีหลายกว่านี้หรอกถ้าเอาอ้อยไปตลาดค่ำค่ะพี่น้อง ผงนัวค่ะมักหน่อยแซ่บหน่อยมักหลายแซ่บหลายนะคะ รสดีอีกรอบนึงค่ะ แล้วก็จะมีเอาอ้อยลืมน้ำมันหอยพี่น้อง ซอสปรุงรสนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาล มันจะลักษณะรสชาติจะคล้ายเปรี้ยวหวานค่ะพี่น้อง คล้ายๆผัดเปรี้ยวหวาน เนี่ยเอาไว้เฮ็ดกินอันนี้คือหมดบ้านนะคะ หุงข้าวหม้อหนึ่งแล้วกับข้าว หม้อเดียวเมนูหยังก็ ต้องโทรถามหลานก่อน หลานสิกินอันใดนะคะ ห่างการเฮ็ดกับข้าวโดนเด้อพี่น้อง โอ้ยเลื่อนขากล้องจักหน่อย เห็นบ่พี่น้อง ปกติเอาไว้มันถ่ายเต็มหม้ออยู่แล้วเอาไว้งงว่า มันคือได้นิดเดียว จำบ่ได้บ่ได้ถ่ายโดนแล้วได้เฮ็ดกับข้าว พี่น้องลองไปเบิ่งเอาไว้เฮ็ดปีพ.ศ.ใดเนี่ย ลืม ต้องกลับมาเคาะสนิมเพราะว่าสนิมก็ขึ้นขากล้องแล้ว หมุนยากต้องหยอดน้ำมันนะคะพี่น้อง เฮ็ดแบบนี้แซ่บค่ะ ดีต่อสุขภาพนะคะ ไอ <coughs> เอาอ้อยก็ยังไอคือเก่าค่ะพี่น้อง ช้อน เสร็จแล้วก็ไปเติมน้ำ เนี่ยอันนี้เขาก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ปังปอนมาก เอาอ้อยจะตักแยกให้ร้านคือเขาจานหนึ่งแล้วก็ ใส่ถ้วยแยกเขาหรือถามเขาว่าปอนราดบ่ราดน้ำหลายๆอาอ้อยเฮ็ดกับเขาเนี่ยอาอ้อยต้องน้ำหลายค่ะพี่น้อง เพราะว่าร้านสิเอาไปราดใส่เขานะคะ ปังปอนพักเปรี้ยวผัดเปรี้ยวหวานเนี่ยแกมักใส่สับปะรด แกมัก อันนี้ก็มักเพราะว่าเวลาอ้อยเฮ็ดนี่ ส่วนมากจะราดเขา ต้องออกเปรี้ยวหวาน หัวอะไรจะวางบะเขือเทศกระซุบเอาอ้อยจะเพิ่มน้ำใส่จักหน่อยนะคะน้ำเอาจะเตรียมน้ำมาก คือต้องเน้นน้ำค่ะพี่น้อง คือหลานหมัก เอาอ้อยต้องเน้นน้ำ เน้นน้ำเขาเพราะว่าเขาสิเอาไป ราดเขา อันนี้เขาเฮ็ดให้เขากินแต่เขาน้อยๆจนเขาใหญ่นะคะแล้วเขาก็จะใส่ไข่ ไข่มันจะเฮ็ดให้เกิดความหนืดเอาไว้บ่ใส่แป้งมันนะคะ ใส่ไข่ ราดข้าวเจ้ากินแบบง่ายๆอาอ้อยเลี้ยงร้านแบบนี้ค่ะพี่น้อง พอเขาเพิ่มน้ำรสชาติก็ต้อง เขาก็ต้องเพิ่มรสชาติขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะ ใส่เวลาจักหน่อยให้น้ำสุกนะคะอาอ้อยก็จะเพิ่ม ซอสปรุงรส เพิ่มน้ำตาล เพราะว่าความเปรี้ยวมันออกจากสับปะรดค่ะพี่น้อง สมัยก่อนนะเฮ็ดดีเจโจจะไปให้ปังปอนนะคะ เขาก็สินั่งทานอาอ้อย ปังปอนนะเขาชอบกิน เค้ก พิซซ่าก็ได้กิน ไก่ เค เอฟ ซี ก็ได้กินได้กินทุกอย่างอาอ้อยเลี้ยงทุกอย่างนะคะก่อนหน้านั้นที่ก่อนที่แกจะป่วย อาอ้อยซื้อไก่ เค เอฟ ซี มาคนละกล่องปังปอนกล่องหนึ่งบอดแบ่งกล่องหนึ่ง คนละกล่องกล่องละเก้าสิบเก้าบาทค่ะ อาอ้อยก็เลี้ยงร้านได้แค่นี้แหละ ฟิซซ่าบางครั้งนี่ ในเงินพิเศษมา มันมีช่วงโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง อาอ้อยก็มันมีช่วงเพราะว่าอ้อยหูจักกับผู้จัดการ อ่าฟิตขายพิซซ่านะคะเพิ่นก็สิแจ้งโปรโมชั่นมาให้อ้อยในไลน์ ว่าพี่อ้อยช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะคะถาดกลางราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเท่านั้นเท่านี้อาอ้อยก็ซื้อมาให้ร้านกิน ก็บ่แม่นถาดเก้าสิบเก้าบาทก็จะเป็นถาดกลางปังปอนถาดหนึ่งให้เลยถาดหนึ่ง อ่าบอดถาดหนึ่ง อ่า น้องแบงถาดหนึ่งมีเดี๋ยวนี้มีอยู่สามคนเพราะว่าน้องบอดอ่าอ่าแบงไออันปังปอนถึงจะอายุสามสิบกว่าปีแต่เขาไปไหนมาไหนไม่ได้เราก็ต้องซื้อให้เท่ากันกับบอสแบงค์ ค่ะเพราะว่าน้องปอ บิดไหนเขาใหญ่เขาซื้อกินเองได้ค่ะ อาอ้อยก็ดูแลสามคนแล้วคุณยายคุณยายก็กินเปี้ยงเดียว คุณยายมากินพิซซ่านะคะเหมือนหลานเลย ปังปอนเขาจะเป็นคนชอบกินทุเรียน มากๆทุเรียนเนี่ย เหลือมาหัวหน้าซื้อให้อาอ้อยก็มาแบ่งให้หลานกินดีใจหลายอาอ้อยเลิกเขาชอบกินข้าวโพด ข้าวโพดต้มข้าวโพดข้าวโพดบ้านข้าวโพดเหลือง ข้าวบุข้าวโพดข้าวเหนียว เขามักกิน อาอ้อยเลิกงานมาอาอ้อยก็ซื้อมาให้กิน เราเลี้ยงดูเขาสุขสบายทุกอย่าง บ่ได้ลำบากบ่ได้ว่าบ่ได้กินนั่นบ่ได้กินนี่นะคะ อาอ้อยเป็นคนเลี้ยงอาอ้อยให้เขากิน เหมือนทุกคนเราก็ตามใจเขาเป็นพิเศษเพราะว่าเขาไม่ เฮ็ดหยังบ่ได้อันนั้นบ่ได้อาอ้อยก็เออเอ้าเออเอ้าเออเอ้า เหมือนลาบก้อยเนี่ย นางกินทุกมื้อ ก็ได้รบกันกับอาอ้อย พอรบกันเครียดเอาหมอนปิดหูบ่ฟัง นี่ชีวิตที่เราอยู่ด้วยกันกับเขา แต่อาอ้อยก็ต้องให้เขากิน อาหน่อยบอกว่าก็ได้ทะเลาะกันกับอาหน่อยอาหน่อยก็ว่าพี่อ้อย เขาอยาก ต้องให้เขากิน อาอ้อยก็เลยต้องให้กินค่ะพี่น้อง บอกสู่ฟังเลยสิ่งไหนที่เขาชอบ เค้กเค้กเขาก็ได้กินได้กินทุกปีเพราะวันเกิดหลานทุกคนอาอ้อยจัดวันเกิดให้ แล้วเราก็ซื้อเค้กนี่ซื้อมิดเค้ก มิดเค้กร้านมิดเค้ก ดังของเมืองอุดรนะคะปอนละสี่ร้อยบาทปอนหนึ่งนะสี่ร้อยบาทนะคะ ปังปอนได้กินค่ะ ได้กินทุกปีวันเกิดน้องบอสน้องแบงบ้านอาอ้อยนี่วันเกิดเนี่ย พอท้ายๆปีเริ่มแต่ตุลาพฤศจิกาธันวาไปนี่เลี่ยงกันเลย แล้วก็มาห่าง มาห่างอ่า กุมภา กุมภากับขามมา ปีหนึ่งเพราะว่าครอบครัวอาอ้อยไง กับมาไล่กันเลย อ่า ตุลาพฤศจิกาธันวานี่ก็ยาวเราสามเดือนติดต่อกันนี่จักหน่อยกับวันเกิดเลี่ยงกันไปแล้ว ของพ่อปังปอนของอาอ้อยนู่นน่ะ พ่อเขาไม่มาในวันเกิดก็ส่งเงินมาซื้อแก้วฮ้อน อ่าบ่ได้มาเพราะว่าติดธุระสิ สิซื้อแก้วฮ้อนอาอ้อยก็จะกินแก้วแก้วฮ้อนครอบครัวใหญ่ปังปอนไม่มากินด้วยแต่เราก็จะทำใส่ถ้วยไปให้เขากินพิเศษเขามากันไหนเขาก็เฮ็ดให้เขาอันใหญ่ ทุกคนบ่รู้ บ่เห็น ก็อาอ้อยก็บ่ได้เว้าให้ฟังทุกทุกช็อตนะคะสิ่งที่เขามักอาอ้อยรู้หมดทุกอย่าง มีแต่อาอ้อยบ่เว้า บางครั้งก็บ่รู้ดีกว่าอาอ้อยล่ะค่ะ อาอ้อยรู้ดีหมด เพียงแต่อาอ้อยไม่พูดแค่นั้นแหละเพราะมันไม่ใช่ประเด็นที่ต้องมาพูด แล้วเขาก็ชอบ
อะไรอ่ะ น่ากินจุง
เอ้ย ชอบไหมเนี่ยอาอ้อยเคยทำให้กิน เคยกินไหมเนี่ย
อืม
ใช่ทำให้กินตั้งแต่เด็กจน โตจนเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้ว น่าอร่อยไหม ต่อไปเราก็จะใส่ โอ้ย <coughs> ไอ้ไรมันหอนอยู่พี่น้อง <coughs> ไข่นะคะเบิ้งไข่เอาไว้ซื้อได้แค่ไหนพี่น้อง ใหญ่กว่านี้ซื้อบ่ได้เพราะว่าแผงหนึ่งร้อยสี่สิบ เวลาเอาไว้ไปตลาดเอาไว้ไปตลาดทุกมื้อค่ะเจนร้านไข่นี่คือร้านเดียวเอาแผงที่ถูกที่สุดเพราะว่าไข่มันได้ซื้อทุกวันนะคะเนี่ยเอาไว้เลี้ยงร้านเนี่ย ไข่ต้องซื้อทุกวัน ก็เลยต้องถามเจ้าของร้านเขาว่าแผงที่ถูกที่สุดเบิ่งดูหน่วยไข่มามันมันว่ามันไข่นกกระทาพี่น้องเอ้ยใหญ่กว่านิดนึง ซื้อได้ซื้อได้เท่านี้ อาอ้อยก็จะทำแบบนี้นะคะ แล้วก็พร้อมเสิร์ฟให้ลูกให้หลาน ข้าวเจ้าก็หุงเรียบร้อยแล้ว เข้าห้องเลยนะคะทุกคน รอกินข้าวเหมือน เหมือน โรงเรียนเลยนะคะ เขาก็สิมายุ่งยั่งยุ่งยั่งของเขาเอง นี่ค่ะพี่น้อง กะ อาอ้อยกะเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยของกินร้านของกินร้านอาอ้อยอาอ้อยไอ เพราะไอเสร็จเราเหมือนเหมือนแรงดันของข้างในอาอ้อยมัน พร้อมที่จะจะไออาอ้อยก็เลยเว้าบ่บ่ค่อยชัดจักหน่อยค่ะพี่น้องเพราะว่าอาอ้อยมันสิไอคืออาอ้อยกั้นมันไว้นะพี่น้อง <coughs> อาอ้อยกั้นการไอไว้เพราะว่าอาอ้อยกำลังคุยอยู่สินะ ทอฟฟี่เดินมาหาอาอ้อย น่ากินจังเลยได้เฮ็ดให้เขากินค่ะพี่น้อง เนี่ย นี่แหละเอาไว้เฮ็ดจังซี่ละง่ายๆให้ลูกให้หลานกินนะคะ เนี่ยแล้วเขาก็จะราดข้าวคนละจานละจาน เดี๋ยวมากินนำกันค่ะพี่น้อง แล้วค่ะพี่น้อง อ่าหน่อยทอฟฟี่คุณยาย สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีจ้า กินข้าวเด้อ
<laughs> นี่ค่ะอาอ้อยเฮ็ดเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตำบักหุ่งค่ะพี่น้อง บึงสอนเด้อ
ได้ดีแล้วอย่าลืมเพื่อนนะ
นี่ค่ะพี่น้อง อ่าน้องบอสน้องแบงกำลังตักข้าวอยู่นะคะ ดีเจโจกำลังตักข้าวอยู่พี่น้องแต่ว่าอ้อยก็สิมากินแล้วเด้อค่ะมากินนำกันค่ะคำๆแซ่บๆนะคะ